สวัสดีค่ะสำหรับ part นี้นะคะก็จะเป็นการถักตัวระบายนะคะแล้วก็ถักตัวดอกให้เป็นวงกลมนะคะตัวนี้คืออุปกรณ์นะคะแล้วก็ขนาดไซส์แล้วก็ pattern ลายนะคะในการถักตัวเสื้อทั้งหมดนะคะค่ะสำหรับการถักนะคะให้เราถักเหลือดอกสุดท้ายนะคะที่เราจะถักเป็นวงกลมหรือว่าล้อมรอบตัวไหล่ของเรานะคะให้ไหล่ ค่อนข้างจะตกนะคะให้ดูประมาณนี้นะคะสำหรับตัวดอกของดาวหรือว่าเสื้อที่ดาวต่อนะคะ จะอยู่ทั้งหมด สิบสี่ ดอกนะคะโดยดอกสุดท้ายเราจะจอยสองข้างเข้าด้วยกันนะคะตัวนี้ก็คือเราสามารถถักได้ทุกไซส์เลยตัวนี้ของดาวเวลาจบดอกการถักวงกลมนะคะทั้งหมด สิบสี่ ดอกแล้วก็เป็นดอกคู่นะคะมันจะได้ balance กันเพราะว่าเราต่อสีนะคะเราจะได้สีขาวชนกับสีขาวสีเขียวชนกับสีเขียวนะคะลายออกมามันจะเป็นลายเดียวกันนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ดำเนินการต่อไปนะคะด้วยการถักตัวดอกออกมาแล้วก็ทำ square flower แค่รอบเดียวก่อนนะคะพอรอบที่สองเราจะจอยทั้งสองข้างเข้าด้วยกันนะคะแต่ด้านบนกับด้านล่างเราเอ่อก็จะปล่อยว่างเหมือนดอกอื่นๆนะคะจากนั้นก็ดำเนินการต่อนะคะก็ถักแล้วก็ ต่อกันนะคะฝั่งตรงทั้งซ้ายและขวานะคะเข้าด้วยกัน ทีนี้นะคะเมื่อเราถักจอยอีกด้านหนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ถักฝั่งนี้ให้เรียบร้อยแล้วก็ เราก็ไปจอยอีกฝั่งหนึ่งนะคะแบบนี้ก็หมุนตามนี้ได้เลยนะคะแล้วก็จอยเข้าไปด้วย slip stitch ก่อนนะคะแล้วก็ทำ สาม เอฟ ลงในหลักเดิมตรงมุมนะคะ อ่าก็จอยเหมือนที่ดาวสอนตอนที่ใน part ที่แล้วนะคะ ค่ะทีนี้มาดูงานของเรานะคะก็ถักออกมาก็ประมาณนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราจบด้วยดอกคู่นะคะมันจะเป็นชนกันแบบนี้มันจะได้ balance กันนะคะขาวขาวต่อกับขาวเขียวเขียวต่อเขียวแบบนี้นะคะต่อไปเดี๋ยวเรามาเก็บขอบกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาเก็บขอบทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะคะ เราจะใช้สีขาวล้วนนะคะจากนั้นให้นำไหมมาต่อค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ขึ้นโซ่หนึ่งนะคะ จากนั้นให้เราทำลาย single crochet ทุกหลักนะคะ หรือว่าลาย X ทุกหลักนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงที่เราต่อดอกให้เราเก็บให้ได้หลัก เอ่อ หลัก หนึ่งหลักนะคะ หรือว่าลายคอทอหนึ่งหลักนะคะ แล้วก็ซ้ายขวาก็ อย่างละหลักนะคะ ส่วนตัวอื่นก็หลักต่อหลักได้เลยค่ะ จากนั้นก็จบรอบด้วย slip stitch นะคะ หรือว่าลายลอหอ ให้เราเก็บทั้งสองข้างนะคะ ทีนี้ดาวเก็บทั้งสองข้างเรียบร้อย ดาวก็จะเอาฝั่งหนึ่งเป็นชายนะคะ ให้เราเลือกว่าเราจะเอาฝั่งไหนนะคะ ทีนี้ ทีนี้ต่อไปเราจะทำตัวชายของเสื้อกันนะคะ งานออกมาก็ประมาณนี้นะคะ ขอบสีขาวดูสวยค่ะ ค่ะ จากนั้นให้เราขึ้นโซ่นะคะ ไปสามโซ่นะคะ อันนี้เราจะเรียกรอบนี้เป็นรอบที่หนึ่งนะคะ จากนั้นข้ามไปสองหลักค่ะ จากนั้นลายคอทอค่ะ หรือว่า single crochet จากนั้นโซ่สาม ข้ามไปสองหลักค่ะ แล้วก็ลายคอทอหรือว่าลาย X นะคะ แล้วก็เราก็ดำเนินแบบนี้ไปนะคะ สลับกันไปนะคะ โซ่สามข้ามไปสองหลัก แล้วก็ single crochet นะคะ สลับกันแบบนี้นะคะ ไปจนกว่าเราจะจบรอบนะคะ และทีนี้ดาวมีวงเล็บให้ด้วยนะคะ ว่าเราถึงจุดไหนอะไรนะคะ วงเล็บสีแดงนะคะ ว่าอ่าตรงไหนถึงตรงไหนต้องทำยังไงนะคะ อันนี้มันก็ง่ายสำหรับมือใหม่นะคะ จากนั้นนะคะเราจบรอบด้วย slip stitch นะคะ เดี๋ยวเราจะเลื่อนห่วงไปใต้ห่วงนะคะ หรือว่าไปใต้ลูปนะคะ ห่วงแรกนะคะ ตรงนี้เราจบรอบเรียบร้อย ต่อไปรอบที่สองนะคะ เลื่อนห่วงไปค่ะ หรือว่า C หรือว่า slip stitch นะคะ จากนั้นให้เราขึ้นโซ่สามค่ะ จากนั้นให้เราลง หนึ่ง F ลงในห่วงเดิมนะคะ จากนั้นโซ่สองค่ะ จากนั้นให้เราลง สอง F ลงในหลักเดิมค่ะ หรือว่าในห่วงเดิมค่ะ จากนั้นต่อไป โซ่สองนะคะ ตัวนี้ดาวลืมนะคะ ในแถวนี้เราลืมโซ่สองก่อน จากนั้นข้ามไปหนึ่งลูปนะคะ จากนั้นให้เราทำ สอง F crosser ค่ะ หรือว่า สอง F รูปห่วงพร้อมกันนะคะ ลงในห่วง ห่วงถัดไปนะคะ โดยเราข้ามหนึ่งห่วงไปหรือว่าหนึ่งลูปไปนะคะ จากนั้นโซ่หนึ่งนะคะ จากนั้นทำ สอง F crosser เหมือนเดิมลงในหลักเดิมค่ะ สำหรับ สอง F crosser นะคะ ก็คือพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงเข็มลงไป เกี่ยวไหมผ่านขึ้นมานะคะ ปลดสองห่วง แล้วก็พันหัวเข็มอีกรอบนึง แทงเข็มลงไปนะคะ ดึงไหมผ่านขึ้นมา ปลดสองห่วง ได้สามห่วง รวบห่วงพร้อมกันนะคะ ตัวนี้เรียกสอง crosser นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้ซ้ำลงในห่วงเดิม ห้า ครั้งค่ะ โดยมีการสลับกับโซ่หนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นแบบว่า ห้า crosser โดยมีกั้นกลางตรงระหว่างหลักนะคะ ด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ โซ่สองค่ะ จากนั้นข้ามไปหนึ่งลูปนะคะ หรือว่าหนึ่งห่วง จากนั้นให้เราทำ สอง F ค่ะ จากนั้นโซ่สองค่ะ จากนั้นก็ลง สอง F ลงในหลักเดิมค่ะ ทีนี้ก็จะเหมือนอ่าในหลักแรกหรือว่าห่วงแรกนะคะ ที่เราทำมา จากนั้นโซ่สองค่ะ จากนั้นเราจะลง สอง F crosser แล้วก็โซ่หนึ่งนะคะ ทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะ เราก็จะได้ สอง F crosser นะคะ ทั้งหมด ห้า คู่นะคะ โดยมีกั้นกลางเป็นโซ่นะคะ หนึ่งโซ่นะคะ จากนั้นเราก็ดำเนินไปนะคะ ทำซ้ำแบบนี้วนไปนะคะ จนกว่าเราจะล้อมรอบตัวชายของเสื้อนะคะ ต่อไปนะคะ เราจบรอบด้วย slip stitch นะคะ ให้เราแทงเข็มบนโซ่ที่สามนะคะ จากนั้นให้เราเลื่อนห่วงไปให้อยู่ตรงกลางห่วงนะคะ หรือว่าตรงที่เราทำโซ่สองค่ะ หรือว่าเราเลื่อนห่วงไปหนึ่งหลักนะคะ แบบนี้ ต่อไปเป็นรอบที่สามนะคะ ให้เราขึ้นโซ่สามค่ะ ค่ะ รอบที่สามนะคะ ในห่วงแรกที่ที่เราขึ้นโซ่สามนะคะ ให้เราลง หนึ่ง เอฟ ลงในห่วงก่อนนะคะ จากนั้นโซ่สองค่ะ จากนั้นให้ลง สอง เอฟ ลงในหลักเดิม จากนั้นนะคะ โซ่สองค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราไปคล้องตรงที่เราทำโซ่นะคะ จากคอเซอร์หนึ่งหลักไปแล้วจะเป็นห่วงแบบนี้นะคะ ให้เราทำลาย X ค่ะ หรือว่าลายคอทอนะคะ จากนั้นโซ่สามค่ะ ถัดไปค่ะ ลาย X หรือว่าลายคอทอค่ะ ลงในที่โซ่หนึ่งนะคะ โซ่สาม แล้วก็ลาย X หรือว่าลายคอทอหรือว่า single crochet ค่ะ โซ่สาม จากนั้นก็ลาย X ค่ะ ทีนี้เราจะได้สามห่วงนะคะ บนลายสับปะรดตรงนี้นะคะ จากนั้นโซ่สองค่ะ จากนั้นนะคะ ตรงกลางห่วงตรงนี้นะคะ ให้เราลง สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ นะคะ ลงในหลักเดิม จากนั้นโซ่สองค่ะ จากนั้นข้ามไปห่วงตรงด้านล่างนี้นะคะ ต่อไปตรงที่โซ่หนึ่งตรงนี้ให้เราทำลาย X ค่ะ โซ่สาม ลาย X นะคะ ลงที่โซ่หนึ่ง โซ่สาม แล้วก็ลาย X หรือว่าคอทอ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็คอทอ จากนั้นก็ทำสลับกันแบบนี้ไปนะคะ จนกว่าเราจะจบรอบ ต่อมาค่ะ จบงานด้วย slip stitch นะคะ เหมือนเดิมบนโซ่ที่สาม จากนั้นเลื่อนห่วงไปให้อยู่ตรงกลางหลักนะคะ หรือว่าตรงกลาง ห่วงนะคะ ต่อไปรอบที่สี่ค่ะ โซ่สาม ทำเหมือนรอบที่หนึ่งกับรอบที่สองเลยนะคะ ก็คือลง หนึ่ง F ค่ะ ลงในห่วงเดิม โซ่สอง จากนั้น สอง F ลงในหลักเดิม ต่อไปค่ะ โซ่สอง จากนั้นให้เราไปทำลาย X บนห่วง ห่วงสามโซ่ตรงนี้นะคะ คล้องไปเลยค่ะ ด้วยลาย X หรือว่าลายคอทอค่ะ โซ่สาม คอทอ หรือว่าลาย X นะคะ โซ่สาม แล้วก็คล้องไปเลยค่ะ ด้วยลายคอทอ หรือว่าลาย X ทีนี้ต่อไปค่ะ โซ่สอง จากนั้นเราทำ ในห่วงนะคะ เหมือนห่วงแรกเลยค่ะ ก็คือลง สอง F โซ่สอง แล้วก็ สอง F ลงในหลักเดิมค่ะ จากนั้นจบรอบด้วย slip stitch นะคะ แล้วก็เลื่อนห่วงไปค่ะ ให้อยู่ตรงกลางห่วงเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปรอบที่ห้านะคะ ให้เราขึ้นโซ่สามเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ลง หนึ่ง F ค่ะ ต่อไปนะคะในช่องแรกตรงนี้เราจะทำ สอง cluster นะคะ สอง F cluster นี้ทั้งหมด สี่ คู่นะคะ แต่หลักแรกตรงนี้เราขึ้นโซ่นะคะ เราจะลงลาย F หนึ่ง หนึ่งครั้งก่อนนะคะ ก็จะเป็นหลักแรกต่อไปโซ่หนึ่งค่ะ จากนั้นให้ลง สอง F cluster ค่ะ แล้วก็กั้นกลางด้วยโซ่หนึ่งนะคะ ทำแบบนี้ให้ได้เพิ่มอีกสามคู่นะคะ ก็จะได้สี่ สี่คู่ทั้งหมดนะคะ กั้นกลางด้วยโซ่หนึ่งค่ะ จากนั้นโซ่สองค่ะ ทีนี้ตรงกลางห่วงที่โซ่สามตรงนี้ให้เราคล้องไปเลยค่ะ ด้วยลาย single crochet นะคะ หรือว่าลาย X จากนั้นโซ่สามค่ะ จากนั้น single crochet ค่ะ หรือว่าลาย X จากนั้นโซ่สองค่ะ จากนั้นช่องนี้ให้เราลง สอง F cluster กับโซ่หนึ่งสลับกันไปให้ได้ทั้งหมดสี่คู่ค่ะ จากนั้นเราก็ดำเนินการต่อไปนะคะ ทำแบบนี้สลับกันไปจนกว่าเราจะจบรอบค่ะ จากนั้นจบรอบด้วย slip stitch นะคะ จากนั้นก็เลื่อนห่วงไปตรงที่เราทำโซ่นะคะ ทีนี้ตรงที่เราทำ สี่ F cluster นะคะ ทั้งหมด สี่ คู่ เราก็จะได้ สาม ช่องแบบนี้นะคะ แต่ละช่องให้เราลง สี่ F นะคะ แต่ช่องแรกให้เราขึ้นโซ่ สาม ก่อน จากนั้นให้ลง สาม F ลงในหลักเดิมนะคะ ต่อไปช่องถัดไปนะคะ ตรงห่วงโซ่หนึ่งตรงนี้ให้เราทำ สี่ F นะคะ แล้วก็ช่องถัดไปเราก็ทำ สี่ F เหมือนกันค่ะ เราก็จะได้ สี่ F สี่ F นะคะ สี่ F สาม ช่องก็คือลงอย่างละ สี่ F นะคะ ทีนี้เราได้ครบทั้งสามช่องนะคะ แล้วก็โซ่สองค่ะ ตรงลายสับปะรดเราก็คล้องไปเลยนะคะ ด้วยลายคอทอหรือว่า single crochet ค่ะ จากนั้นโซ่สองค่ะ จากนั้นสามช่องนี้นะคะ ที่เป็นโซ่หนึ่งโซ่หนึ่งนะคะ เราก็ทำ สี่ F สี่ F เหมือนช่องแรกเลยค่ะ จากนั้นก็ดำเนินต่อไปจนกว่าเราจะจบรอบนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราจบรอบเรียบร้อยนะคะ เราจะจบแถวนี้ก็ได้หรือว่าจะเพิ่มปุ่มก็ได้นะคะ แต่เราจะทำปุ่มนะคะ ทุกคนก็คือจะเพิ่มความฟุ้งฟิ้งให้มันน่ารักเพิ่มเติมนะคะ จากนั้นให้เราขึ้นโซ่สามค่ะ งานออกมาก็ประมาณนี้นะคะ เราก็ทำปุ่มดีกว่ามันจะสวยกว่า โซ่สาม พลิกคอร์ด เลื่อนหัวมาหลักแรกนะคะ ดึงไหมผ่านขึ้นมานะคะ แบบนี้จะไล่ข้อทอแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะ slip stitch ก็ได้นะคะ จากนั้นข้ามไปหนึ่งหลักค่ะ แล้วก็ทำ slip stitch ค่ะ จากนั้นโซ่สาม พลิกคอร์ดนะคะ จากนั้นข้ามไปหนึ่งหลัก อันนี้เราจะแทงเข็มลงเส้นเดียวเส้นหลังนะคะ แบบนี้หนึ่งเส้นด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำ slip stitch นะคะ แล้วก็ทำดำเนินแบบนี้ไปจนกว่าเราจะจบรอบค่ะ ตรงที่เป็นโซ่นะคะ ที่โซ่สองตรงนี้นะคะ ถัดไปที่มันจะเป็นลายสับปะรดบนลายสับปะรดนะคะ ตรงโซ่ตรงนี้ให้เราข้ามสองหลักได้เลยนะคะ ไม่ต้องข้ามหนึ่งหลัก หรือว่าใครอยากได้ปุ่มที่แบบถี่ๆหน่อย เราจะข้ามหนึ่งหลักก็ได้แล้วแต่เราเลย อันนี้ไม่ฟิตนะคะ แล้วแต่เราได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับ part นี้นะคะก็จะเป็นการถัก การต่อดอกทั้งสองข้างเข้าด้วยกันเป็นวงกลมนะคะแล้วก็ถัก ต่อออกมาเป็นระบายชายแบบนี้นะคะน่ารักน่ารักนะคะก็จะจบรอบที่แถวที่เจ็ดตรงนี้นะคะเราก็จะไม่ได้มีเพิ่มเติมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปถักในตัวเสื้อใน part ถัดไปนะคะแล้วก็ใครถักตามมาถึงขั้นตอนสุดท้ายตรงนี้นะคะถ้าดาวทำตรงไหนผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนนะคะดาวต้องกราบขออภัยณที่นี้นะคะเดี๋ยวเราไปเจอ part ถัดไปนะคะในการถักตัวเสื้อแล้วก็สายของเสื้อกันนะคะแล้วก็สำหรับ part นี้เอาไว้แค่นี้นะคะเจอกัน part หน้านะคะสวัสดีค่ะ